ไซส์ให้เลือกเยอะมากค่ะพี่บิง
ใช่
เอ็กซ์ เอส จนถึงสอง
สองเอ็กซ์
เอ็กซ์แอล
แอลแต่ว่ากางเกงอ่ะบางสีบางไซส์แอบโซเอาไปแล้วขออภัยด้วยนะครับ
สีเทาอ่ะ รอบนี้สีเทาหมดไปสองไซส์
สีเทาโซเอาไวมากขอบพระคุณมากนะครับ
S กับ L จ้ะ
ใช่สำหรับตัวนี้สีดำผมเติมมาให้แล้ว แต่เติมได้แค่นี้ขออภัยด้วยนะ
ค่ะ <laughs> เติมมาแล้วนะคะ
ถ้าหมดจริงจัง
ไซส์ละสี่ตัว
เพราะว่าไปเกลี่ยเติมกระโปรงเกลี่ยเติมเสื้อสิเกลี่ยเติมกางเกงมันได้ตัวละนิดตัวละหน่อย
ค่ะ
อันเนี้ยถ้าชอบสนใจรีบได้เลยผมจะรีบผลิตให้นะครับ
นี่สีเทา
คุยกับทางโรงงานไว้แล้วตัวสีเทา
ที่เหลือน้อยที่สุด
ใช่
ผ้าดีจังเลยพี่บิง
ผ้าดีทุกตัวผ้าเหมือนกัน
ผ้าดีเนาะ
ความพลิ้วความเบาความสบาย
อืม ให้ดูลายใกล้ๆอ่ะ
จะมีลวดลายขึ้นมาหน่อยโดยมากมันจะมีความแข็งกระด้างขึ้นมาแต่ตัวเนี้ยไม่ได้คงความแข็งกระด้างเอาไว้
จ้ะ
ยังให้ความพลิ้วความเบาความสง่างาม มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะเวลาใส่กางเกงที่มันแบบเดินแล้วมันมีความพลิ้วไปด้วยอ่ะของคุณผู้หญิงมันดูเป็นแบบนางแบบนิดนึงอ่ะ
เบา มันก็ จริง มันก็จะ
ถึงเราจะไม่ได้เดินสะบัดแบบว่าสะโพกซ้ายสะโพกขวาสะโพกซ้ายสะโพกขวากันไปเรื่อยๆ
<laughs> แค่เดินนิดนึง แค่เดินตรงๆ
แต่นิดๆหน่อยๆตัวเนี้ยผมว่ามันก็เป็นการขยับตัวเป็นจริตของคุณผู้หญิงที่เวลาเดิน
เห็นไหม มันมีความพริ้วไหวสิคะ
ใช
มันคือความอ่อนช้อย
่ ใช
มันคือความอ่อนหวานน่ะนะคะคุณผู้ชม
่ ครับผม แล้วขาตัวเนี้ยผมว่าเขาทำ pattern มาดี ถ้าแบบยืนอยู่มันอาจจะมองแบบ เอ๊ะ หรือเป็นกระโปรงนะ
อ่ะใช
เพราะความบานกำลังสวยแต่ว่ามันคล่องตัวกว่าเวลาเดินอะไรเงี้ย
่เกาโจ ค่ะ
ไม่ไม่รู้สึกว่ามันทำให้ย่างก้าวของเราโดนกำหนดแบบต้องก้าวแบบนิดเดียวนิดเดียว
อือหือ
อันนี้คล่องตัวลุกนั่งสบายตัว
ค่ะ
แล้วจีบด้านหน้า เดี๋ยวสังเกตให้ดู
ยังไงคะพี่บิง
คือหนึ่งเลยอยากให้สังเกตลวดลายก่อน สีเทาน่าจะเห็นชัดกว่าสีดำ
จ้ะ
ว่ามันเป็นลาย
พุงหน่อยบยุบหนอ
ใช่ อุ้ยมันติดติดติดโรคลิ้นพันของผมไปเหรอ
เช้าเกินปากไม่ขยับเท่าไหร่
<laughs> สำหรับตัวนี้ ผมว่ามันเป็นความ safety
ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันช่วยกระชับด้วยเพราะเวลาใส่เนาะถ้ามันแบบว่าไม่มีตัวนี้มันอาจจะเปิดเผยอได้
อือหือ จริงพี่บิง
ตัวนี้จะช่วยโอบรับกับสรีระแต่มันไม่ใช่ยางที่แบบแน่น
ไม่ค่ะเบาๆเบาๆ
หนักหรือแข็งจนเกินไป
ผู้หญิงมันมีนะพี่บิงบางทีอ่ะเราเรายืนอ่ะปกติ
ครับ
แต่พอเรานั่งปุ๊บอ่ะ
มันค้ำ
พุงมันค้ำผู้ชายเป็นไหม
โอ้ยผู้ชายก็เป็น
ผู้ชายก็ลงพุงใช่ปะ
ผมไม่รู้คนคนที่มีพุงแล้วกันนะอย่างผมก็แบบว่ามันก็เริ่มมาคุณผู้ชมจ๋าสี่สิบสี่มันก็มามา
แอบเห็นว่าแหมกระดงกระดุมปิ้นพุง
ใช่ คือยืนอย่างเงี้ยอุ้ยตัวผอมมากพอนั่งปุ๊บมันมีอะไรค้ำอยู่นิดนึงเนาะคุณผู้ชมแต่อันเนี้ยด้วยความที่มันเป็นยางยืด
ไม่เป็นไร <laughs> เริ่มเป็นเหมือนกัน
มันจะได้ช่วยถนอมถนอมจิตใจเรานิดนึงให้มันไม่รู้สึกแน่นอึดอัดจนเกินไป
ค่ะ จริงจะทันรู้สึก รู้สึกท้องไม่อืดอย่างนี้
ใช built-in มาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วตัวนี้มีหัวเข็มขัดให้ด้วย
ค่ะ อืม
ใช่ <laughs> กำลังเลี้ยวหาอยู่
เห็นไหมมีมีมี
มีทุกตัวนะครับตอนแรกนึกว่าสองเอ้ยพันเก้า
ค่ะ เออพันเก้าได้นะ
แต่ว่าจำไม่ได้ว่าตัวเองไปตกลงราคาอะไรไว้ แต่จำได้ทีหลังอ่ะเพราะว่าคือทำราคามาอย่างเงี้ยเพราะคิดไว้ตั้งแต่แรกเลยว่าหนึ่งมีกางเกงสีดำมาแล้วมีเสื้อสีดำมาด้วยอยากให้ซื้อได้หลายชิ้น
ค่ะ อือ ใช
ใส่เป็น
่
system ใส่เป็นแบบว่าตัวที่ไม่ต้องคิดอะไรมากออกจากบ้านก็สวย
อือฮึ ค่ะ
แต่ว่าก็อีกอย่างหนึ่งคือเอามาฝากทั้งสีสีอ่ะอยากให้ผู้ชมได้ลองใส่ทรงนี้ผมว่าชอบแน่ๆซื้อไปสองสีไม่มีผิดราคาดีที่สุดที่เอามาฝากจริงๆ
นี่สวยมาก ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะสองชิ้นขึ้นไปเนี่ย
ครับ
แล้วเราแบบว่าจ่ายเลยก็ on top ลดไปอีก่เนาะ
ใช อุ้ยคุ้มมากวันนี้คุ้มมากจริง
แล้วที่สำคัญ มันจะหมดแล้วไม่ใช่อะไรหรอก
ใช่
พี่บิง
ที่สำคัญแต่ทรงอย่างนี้เชื่อเลยคุณผู้ชมใส่สวยได้อีกนาน
กางเกงสวยนะ
ไม่มีเอา
ค่ะ ใช่
แล้วก็เป็นทรงที่ผมว่าใส่แล้วมันไม่แบบรัดสรีระเน้นตรงไหนให้รู้สึกอึดอัดสบาย
พี่เบคใส่ไซส์อะไรนะคะตอนเนี้ย
พี่เบ๊กใส่ไซส์สี่สิบครับ
สี่สิบ คือไซส์
ใช่ไซส์ M ของเราใช่
M ว้าว พี่เบคใส่ M แล้วนะคุณผู้ชมเสื้อก็
ครับ
S ได้ M ได้
M กับตัวเนี้ยผมเชื่อว่าเขาหยิบ S มาเขาก็ใส่ได้
อือหือ
อยู่ในจุดกึ่งกลางระหว่าง แต่ว่าถ้าให้ทั้งสองตัวเลย เพราะมันเป็นตัวโปรดของเขาเขาชอบเชิ้ตมาก
อืม
ผมว่าเหมือนหลาย ๆ ท่านเหมือนกัน เชิ้ตเป็นตัวที่แบบว่าใส่แล้วรู้สึกมันภูมิฐาน
ค่ะ
มันดูแบบเนี้ยบ มันดูเป๊ะแต่ตัวนี้ทำ
อืม
pattern มาเพิ่มเสริมเพิ่มเติมให้ผมว่ามันยิ่งดู
ค่ะ
elegance ดูทรงสวยยิ่งขึ้นนะครับสำหรับลายทางตัวนี้เนื้อผ้าเขาจะเป็นน้อง taffeta ใส่เปลี่ยนเนื้อผ้าทอพิเศษมามันจะมีส่วนที่โปร่งนิดๆแล้วก็มีลายที่เป็นทึบที่เป็นลายเส้นสีเสริมเข้ามานะครับ
ใช่กระทึบ ค่ะ จ้ะ
สลับสับเปลี่ยนกันไปให้รู้สึกไม่ตัน ไม่รู้สึกหนักตัวเพราะว่าลายทางบางทีอ่ะใส่มาแล้วมันดูเป็นปื้ดไปนิดนึง
เห็นไหม อ๋อ
ตัวนี้เลยเติมความมีโปร่งนิดๆให้มันดูเบาตัวขึ้น
ดูออกไหมเนี่ย คุณผู้ชมจะดูไม่ค่อยออกคือมันไม่ได้บางด้วยเนาะพี่บิง
สวมใส่สบาย ใช่ สำหรับตัวนี้ไม่ได้แบบสีไหนจะเห็นชัดกว่าสีขาวอาจจะเห็นชัดกว่า
ดูออกไหมเนี่ย อ่ะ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 อันเนี้ย
ก็เนียบเป๊ะมากแล้วเป็นทรงปกใหม่ด้วยนะครับ ตัวนี้
ค่ะ
มีความกว้างกว่ามีความเหมือนแหลมกว่าปกติเล็กน้อย แต่ตัวนี้ผมว่ามันทำให้ยิ่งดูโก้ดูเนียบ แล้วก็ดูมีความพิถีพิถันในการเย็บเติม detail ขึ้นมาให้ผมว่า
อืมน่ารักมาก
สวยงามมาก
ความอยากจะใส่อะเนาะ
ใช่ ใส่กลับบ้านใช่ไหม
<laughs> เออ อยากซื้อเลยแหละพี่บิงเพราะว่าน่ารัก
ใช่แต่อันนี้คือเสริม double ไหล่เลยนะ
เออ <laughs> ความไหล่เสริมขึ้น ไม่ หนูเป็นคนที่แบบไหล่แคบไหล่ไม่สวยไหล่
อ่ะ ต้องการความเสริม double ไหล่ใช่ไหมครับ
เออ เนี่ย เพิ่มมา นี่ไซส์อะไรไม่รู้เนาะ เอ็กซ์ เอส อะเนาะ
น่าจะ
เนี่ย อยากจะให้ลูกค้าแค่
อ๋อ S ครับ
สาม เอาสามแปดเอาใส่
ตัวนี้เป็นไซส์ S อ่ะใส่ oversize
S เลยปกติหนู X X นี่ใส่ใหญ่กว่าตัว
อุ้ยแต่ถ้าไปดูรันเวย์ตอนนี้ไหล่คือจิตวิญญาณของรันเวย์รอบนี้แล้วนะ
เขาเป็นไงคะ หรอ
ไปดูแบรนด์ดังๆหลายแบรนด์เลย เขาจะใช้เป็นตัวแบบแจ็คเก็ตสวมเหมือนเป็นเสื้อเบลาส์ตัดให้ผ้ามันบางลงเป็นเทรนด์เหมือนที่เราเอามาฝากคุณผู้ชมนี่แหละ
อื ม ถูกค่ะ
แล้วตัวนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่เขาเสริมไหล่ใช่ แต่เขาไม่ได้เสริมแบบว่าฟองน้ำตั้งแต่มุมนู้นมาถึงตรงนี้ ให้มันดูเหลี่ยมไปหมด
สวยเนาะ
ตรงนี้จะเป็นไหล่ของคุณผู้ชมเอง
อืม
แต่เขามีช่วงดันนิดเดียวที่ตรงมุมไหล่ของคุณให้เวลาสวมใส่ดูอกผายไหล่ผึ่งสง่างาม
ค่ะ แต่คุณผู้ชมอย่าลืมนะ หนูมีน้องข้างในที่เสริมบ่าให้หนูด้วยนะเนี่ย
ใช่ น้องข้างในเสริมไหล่ที่เป็นตัว
พี่บิง
สีดำอยู่แล้วแต่ตัวนี้ผมว่าจัดออกมา
ค่ะอุ๊ยสวยจัง ผ้าดีมาก
โครงสวยมาก แล้วลายทางตัวนี้เห็นแล้วกอดม้วนผ้าม้วนเล็กนิดเดียวแต่ก็กอดเอาไว้กอดได้สองสีเลยไงคราวนี้เพราะม้วนมันเล็กได้ผ้ามาไม่เยอะคุณผู้ชมช้อปปิ้งได้นะครับสำหรับรุ่นนี้
อือหือ <chuckles> ค่ะ อ่าฮะ น่ารัก น่ารักเลย
ผมว่ามันมีความหรูมันมีความ elegance คือความสง่างาม
ค่ะ
แล้วมันก็ได้อารมณ์ของความเท่ด้วยด้วยความที่มันเป็นลายทางเนอะหลายหนเอามาฝากเป็นลายทาง
อืม
แต่เป็นทรงเชิ้ตปกติตัวนี้ผมว่ามันเสริมทรงให้ดูพิเศษยิ่งขึ้นแต่แต่งตัวง่าย
ค่ะ ชอบอ่ะพี่บิง น่ารักมากๆเลย
ใช่
คือด้วยความที่เป็นลายทางลายสไตร์แบบเนี้ย
ครับ
มันได้ตลอดกาล มันมีความแบบมินิมอล
ใช่
ญี่ปุ่นก็ได้ จะดูอินเตอร์
ใช่ ยุโรปยุโรปไทยก็ใส่นะลายทางจะว่าไปเป็นลาย
ได้ ได้หมด ค่ะ เขาใส่กัน
ที่ขายดีที่สุดลายหนึ่งกันเพราะมันดูมีความมันลายทางอ่ะมันได้อาจจะได้อารมณ์เป็นคุณผู้ชาย
อืม อือหือ อุ๊ย
เพราะคุณผู้ชายจะลายทางเนอะ เล่นลายอะไรเยอะไม่ได้ ลายทางจะเป็นลายยอดฮิตของคุณผู้ชายแต่พอเป็นของคุณผู้หญิงมันต้องมีการปรับนิดนึง
ค่ะ เออหิ้วกระเป๋า
ไม่ว่าจะเป็นการเติม detail ของเนื้อผ้า อย่างของเราเติมมีความแบบโปร่งสลับเข้ามา
ค่ะ อืม
คุณผู้ชายจะไม่ได้สะดวกใส่แบบนี้ แต่คุณผู้หญิงใส่แล้วผมว่ามันเหมาะ มันดูสวย มันมีความผ่อง
สวยไหมคะคุณผู้ชม
ขึ้นมา
น้องทีมงานแซวพี่บิง
ครับ
โอมันนี่
ใช่ไหม
แต่งตัวแบบโอมันนี่
ใช่
มีตังอ่ะ
นี่ขอเซ็นเช็คนี้ให้หน่อยนะครับ
ได้ค่ะ
<chuckles>
เอากี่บาทคะเบฟ
เนี่ยผู้บริหารระดับสูง เดี๋ยวผมเติมศูนย์ให้
<laughs>
เติมหลักแรกมาให้ผมเท่านั้นเอง
ชอบจังเลยอ่ะ เติมหลักแรกแค่ศูนย์กี่ตัวจะเบฟ
<laughs> <laughs> โอ๊ย
<laughs>
สวัสดีครับ รักนานเลยเนี่ยอย่างเงี้ย
สายเปย์อยู่พอดีแต่ไม่มีเงินเปย์
อุ๊ยแต่มันเท่มากเลยนะ สำหรับรุ่นเนี้ย เพราะผมชอบมันตัดความเหมือนจะเรียกว่าตัดเลี่ยนได้ไหม
ค่ะเออ
มันเติมความเนี้ยบนะรอบคอที่มันเป็นสีเรียบ
ได้ ตรงเนี้ย ไม่ค่อยได้เจอนะ
และเป็นตัว in trend ด้วย
พี่บิง เราไม่ เราไม่ค่อยเจอความเป็นปกแบบ อย่างเงี้ยเออมุมแหลมแล้วสีตัดกัน
มุมแหลมใช่ มันจะมันจะดังยุคแบบ หกสิบเจ็ดสิบ
อืม
แล้วมันกลับมาแล้วคุณผู้ชม
ค่ะ
แต่คราวนี้
มันมาแล้วค่ะ โอมันนี่
ในรันเวย์มันอาจจะแบบว่าใหญ่เบิ่มเบ้อ
ใส่ไม่ไหว
ลงมาถึงเอวอะไรเงี้ยเราอาจจะไปไม่ถึงขั้นนั้น
ค่ะ
ตัวเนี้ยผมว่ามันอยู่ในจังหวะกำลังสวยเลย
อือหือ ค่ะ
มันไม่ได้ดูใหญ่เยอะจนเกินไปเนี่ยคุณเบกกี้ใส่ออกมา ก็ดูเป็นเชิ้ตคลาสสิกเนาะ
ถูกต้อง
แต่มันเห็นสีเยอะขึ้น เพราะถ้าแบบให้ปกมาเล็กๆอ่ะอุตส่าห์ตั้งใจใส่เป็นสีตัดกันอาจจะมองไม่เห็นตัวนี้ก็เลย เสริมมาให้เรียบร้อยครับ ให้ดูเนี้ยบเป๊ะสง่างาม
อือหือ
รูปปกของเขาเองอ่ะผมว่าคงทรงได้สวยด้วย เพราะใช้เนื้อผ้าที่เป็นเนื้อจอร์เจีย แล้วมีการเสริม ไม่ได้เสริมนะ ไม่ได้รีดกาวนะ
ค่ะ
แต่ว่าเหมือนเขาแบบจัดเป็น double layer ขึ้นอ่ะ ให้มันอยู่ทรง
อ๋อ
แต่ยังเบายังนิ่ม ไม่มากระดัก
เบา
ไม่มาระเอ่อเหมือนอะไรบาดคอ
ค่ะ
สำหรับตัวเนี้ย
คืออย่างพี่เบคอะเขา เขา panic อยู่แล้วใช่ไหมคะ ตรงคออะต้องห้ามมารัด
ใช่รูปคออย่ามากดทับ
อืม
ตัวเนี้ยดูเหมือนจะเป็นแบบคอแคบ แต่จริงๆแล้วเผื่อพื้นที่ไว้ให้นะครับ คุณเบกกี้ใส่กำปั้นเข้าไปได้เลยนะ
ฮะ
เวลาติดกระดุมเสร็จแล้วเขาแบบล้วงกำปั้นเข้าไปได้เลยอ่ะ
อ๋อเหรอเหรออ่ะต้องเทสก่อนนะ
ใช่ แต่ว่าพอเวลาสวมใส่จริงอ่ะ มันเนี่ยมีพื้นที่โอบรับรูปคอกำลังงามให้รูปคอดูระหงสวยแล้วลายเส้นลายทางนำสายตาสง่างามเป๊ะมากจริงๆใช่
ค่ะ ถ้าให้หนูเชียร์นะ อย่างสีขาวครีมเนี่ยก็ซื้อกางเกงสีเบจไปเนาะ
ครับ สีเบจก็ได้สีเทาก็ได้
พี่บิง
สีเขียวก็ได้
แล้วเสื้อเนี้ยล่ะ
สีดำก็ได้
สีเนี้ย สีสีกรมเนี่ย
สีนี้ผมว่าใส่สีเทาสวย
เกงดำเหรอ
สีเบจใส่ได้สีดำใส่สวย
สีเทาอ่าโอเค
ใช่ สีเขียวว่าผมว่าไปคู่กับอะไรที่เป็นโทนสีสีเขียวใส่กับสีขาวตัวนี้ผมว่าสวยนะหรือว่าอะไรที่เป็นโทนแบบว่าใกล้เขียว
เนาะ
ใกล้เทา ใกล้เบจ น้ำตาลใส่สวย
อืม
เทาผมมาคู่กับสีเขียวก็สวยเหมือนกัน
จ้ะ
ดำได้อยู่แล้ว
ส่วนวันนี้เรามีลายทาง
ใช่
อ่ะ ถึงคิวน้องกระโปรงพอแล้ว
ลายทางคู่กับลายทางอย่างที่บอก มันไม่ได้มาใส่คู่กันแล้วดูเหมือนข่มกันเนาะ
ค่ะ อืม
มันกลับเข้ากันได้ดีเนาะกระโปรงที่เป็นลายเล็กลายริ้วเล็กๆ ที่ทอจะขาดเข้าไปในผิวผ้า ทรงสวยมากทรงสอบคลาสสิกที่ใส่แล้วมั่นใจเพราะตัวนี้สอบมันไม่ได้สอบรัดติ้วเหมือนทรงแบบวัยรุ่นน่ะ
ค่ะ อืมอืม
ที่เป็นผ้ายืดแล้วแบบเดินอะไรแบบเน้นสะโพก
อ่ะไม่ไหวหนูยังใส่ไม่ไหวเลย
เพราะบางทีรัดติ้วมันคือกลายเป็นเน้นสะโพกไปเลย
ใช่ค่ะ
หลายท่านอาจจะไม่สะดวกเน้นสะโพกเน้นต้นขาตัวนี้จะเผื่อพื้นที่ไว้ให้
อือหือ
แล้วก็เป็นเอวยางยืดด้านหลังแต่ด้านหน้าคือเรียบ
เช่นเดียว ค่ะ
กริบใส่กับสูทแบบว่าเพราะสูทบางทีเราติดกระดุมเม็ดเดียวมันก็ยังเห็นเอวอยู่เห็นช่วงขอบเอวอยู่ก็หายห่วงว่าเออฉันไม่ได้เหมือนเหมือนมันยังดูเนี้ยบดูเป๊ะสง่างามอยู่
เป๊ะ ใช่ใช่ใช่ ไม่ได้มีหูเข็มขัดให้นะคะกระโปรงเพราะว่าเราต้องการความเนี้ยบ
ใช่ครับ ใช่
แต่ด้านหลังอะดูสบายเลยแหละ
สบายเผื่อให้ยังเป็นยางยืด
เป็นยางยืด
step เดิมคือเผื่อให้ประมาณสามนิ้วทำให้เวลาสวมใส่ไม่ต้องกังวลเพราะกระโปรงร่นขึ้น
อืม ถูกต้อง
กลายเป็นว่าไม่เรียบร้อยแล้วอุตส่าห์ซื้อกระโปรงปิดเข่าเนาะ
ใช่ ก็นั่งปุ๊บล่อนขึ้นมา
เราก็เออ ตั้งใจปิดเข่านั่งปุ๊บ hello
เป็น mini skirt เลย <laughs> ก็ไม่ได้
ไม่ได้คุณผู้ชมตัวนี้ก็เผื่อไว้ให้เรียบร้อยนะครับสำหรับความสบายแล้วใช้ชีวิตจริงกับเขาอะได้อย่างเรียบร้อยสุภาพสง่างาม
ค่ะ จ้ะ เรียบร้อยเรียบร้อย อือหือ น่ารัก
สีดำคลาสสิกซื้อแนะนำถ้าใครซื้อกระโปรงอะขอให้ลอง
เอาอะไรดี
คิด เสื้อตัวที่เข้าเซตกัน
ตัวหนูอะที่หนูใส่ที่เป็นลูกไม้เนี่ยตรงเนี้ย
ใช่ตัวหนูเปิดไว้
ตัวหนูอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
<laughs> หรือใส่เป็น mix and match ให้ข้างในมีเป็น
ใส่เสื้อ
layer แบบญี่ปุ่นเนอะเออ
เอ อเขาใส่กันอย่างนี้คุณผู้ชม
ใช่ แต่จริงๆอ่ะตัวที่เป็นตัวแรกที่เรานำมาฝากเป็นเนื้อผ้าเดียวกันนะครับ
ค่ะ ที่มีลาย
แล้วก็แต่ง เชิงลูกไม้
อันนี้อะ
ใส่แล้วมันได้ลุคเหมือนใส่ชุดเดรสอะ
จริง พี่บิง
เป็นชุดเดรสแบบตัดต่อที่มีเชิงของผ้าลูกไม้เสริมมาให้ด้วย
เรียบร้อยใส่ออกงานได้
เรียบร้อยหรูหราแต่สีบาย
ม เขาเรียกว่าสร้อยมุกสักเส้นเนาะ
ใช่
เออแค่นั้นนะ
หรือเข็มกงเข็มกลัดอะไรเงี้ยที่คุณผู้ชมติดเพิ่มได้
ก็ได้ ค่ะ
จิวเวลรี่เพิ่มได้
จ้า
เพชรนิลจินดาจัดได้เต็มที่
<laughs> คุณผู้ชมบางทีหลายท่านเพิ่งเปิดเข้ามานะพี่บิง
ครับ
เมื่อวานไม่ได้ซื้อด้วยเมื่อวานเพิ่งมาเปิดตัว
ใช่
เกิดหนูพอดี
Happy birthday to you
ขอบคุณค่ะ มันหยุดที่ไม่มาทำงาน <laughs> ไม่ทำงานนะคะ
<laughs>
นี่ทุกออเดอร์พี่บิงจ๋า
ครับ
ให้
ทุกออเดอร์เลยใช่ครับแต่ว่าจำนวน
ต่อหนึ่งต่อหนึ่งบิลนะคะคุณผู้ชมขอขอจำกัดนิดนึง
ต่อหนึ่งบิล ปิดบิลปุ๊บได้หนึ่งชิ้นแถมให้เลยนะครับแล้วก็แต่ขออนุญาตจำกัดให้จำนวนนิดนึงเพราะว่าทำได้แค่นี้
หนูใส่อยู่ตรงนี้ ค่ะ ให้ฟรีไปเลย
ตัวจิวเวลรี่ของเราหมดเรียบร้อย
ที่เป็นน้องดอกไม้
เลยตัวเนี้ยทำมาฝากกันได้จำนวนค่อนข้างจำกัด
ค่ะ
วันก่อนช้อปปิ้งกันไปเยอะแล้วด้วยเหมือนกันใช่
เยอะมากเลยขอบพระคุณนะคะ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้มาเพิ่มเติมอีกเราก็ให้อีกนะคะ
ครับ ใช่
หรือสมมติเปิดหลายบิลต่อบิลอะ
อุ๊ยอย่าไปนำทางเขาอย่างนั้นสิ
อุ๊ยอุ๊ย หลุดไปแล้วอะคุณผู้ชม เผื่อหนูเชื่อว่าหลายท่านอาจจะตามหาตัวนี้อยู่นะคะ
<laughs> ใช่
ก็ของขวัญจากพี่บิงพี่เบคให้ไปเลย
ครับผม
แต่ใดๆราคาอย่างน้องกระโปรงทรงสอบเนี่ย
ราคาดีมากคือไปห้าไม่พันห้านะ
พันห้าเก้าสิบ อืมแต่ยังดูดีอ่ะ พี่บิงใช่ไหมคะ
ใช่ คือทรงมันเป๊ะเดี๋ยวนี้ผมอย่างที่บอกสำคัญยิ่งไปดู
ทรง pattern
ตามแฟชั่นถ้ามีใครที่ตามแฟชั่นดูรันวงรันเวย์หรือว่าเออใช่
ช่วงนี้พอดีช่วงเนี้ยเขาเดินแฟชั่นโชว์กันอยู่
ช้อปปิ้งดูของแบรนด์
แอล
high-end ต่างๆนานาสังเกตเลยครับช่วงไหล่เป็นช่วงที่หลายๆแบรนด์เน้นกันสำหรับการนำเสนอเสื้อผ้าเพราะว่าคือหนึ่งมันเป็นเทรนด์ใช่แต่สองอ่ะมีความรู้สึกว่ามันทำให้ดูแบบ เท่ขึ้น ดูทรงเนียบขึ้น ช่วงนี้ความเนียบคือเบอร์หนึ่ง
ต้องเนียบ
ของสิ่งที่หลาย ๆ ท่านมองหาเลย หรือว่าสิ่งที่นำเสนออยู่ในตามบูติกตามช็อปต่าง ๆ เพราะว่ามันเป็นการเหมือน ตัดความต่างระหว่างความแบบเนื้อเราบอกเป็น luxury กับของแบบว่าทั่วไป มันอยู่กันที่ความเนียบนี่แหละ
อุ๊ย ไม่ขึ้นด้วย พี่บิงนี่ชูสุดแขนแล้วนะคะ
ใช่ ใช่
รักแร้ออกแล้วแต่ว่า
<laughs> สบายๆ
<laughs> ไม่เห็นพุง
แล้วปลายแขนสบายๆนะมันไม่ได้แบบเป็นแบบรั้ง
ใช่ใช่ชอบมากเลยอะพี่บิง
มันเผื่อพื้นที่มาให้ค่อนข้างสบายเลยสำหรับตัวเนี้ย
มันทำให้เราดูแขนเล็ก
ใช
แต่มันก็อำพรางไอ้ช่วงที่เราไม่ชอบ
่ ต้นแขนนะพรางไว้ให้เรียบร้อย
มันอยู่ตรงนี้แหละค่ะความห้อยมันอยู่
สั้นก็ไม่ได้สั้นแบบเยอะเขย่าแขนมันก็ยังอยู่ในโซน
ไม่
Jingle Bell ข้างใน
เออ แต่หนูชอบทรงเนี้ยเนี่ยอยากได้ส่วนตัวเหมือนกันหนูใส่
<laughs> สำหรับตัวนี้ ใช่
เอ็กซ์ เอส นะคะ เอ็กซ์ เอสเหลือตัวเดียวด้วย
ครับ
ได้ข่าว
ใช่
ว้ายจะหมดแล้วจะซื้อทันไหมเนี่ย
ลองถามดูเผื่อเขาน้อง pre ได้
อ่ะอ่ะโอเค
สำหรับตัวนี้
เผื่อพีได้
เพราะผมให้ pre มาแต่ให้มาถ้าจำไม่ผิดแบบเจ็ดตัว <laughs> มันเหลือลูกไม้แค่นั้น
เจ็ดตัวที่
<laughs> เขาบอกว่า pre ทำไมเหรอเจ็ดตัวเหรอ
ทั้งหมดน่ะเหรอคะ
<laughs> ใช่
ยังดีนะ คุณผู้ชม
ไซส์อะไรก็ได้แต่เจ็ดตัว
พี่บิง